อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับก็ตามสัญญานะครับวันนี้มาจัดชุดแดงเดือดนะครับชุดตีเหยื่อปลอมนะครับ เดือดเดือดนะครับใครที่ชอบสีสันนะครับถือเข้าบ่อแล้วแบบว่าฝั่งตรงข้ามต้องเห็นนะครับต้องจัดชุดนี้เลยนะครับกับชุดเบอร์เกล่เชอร์รี่วูดนะครับอ่าจับคู่กับเจ้ารอก วี แบส นะครับไอรอนแมนเบอร์ สองพัน นะครับนี่เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับทางบริษัทแจ้งว่าตอนนี้ได้เลิกสายการผลิตของรอก วี แบส ไอรอนแล้วนะครับ ใครที่จะเก็บสะสมนะครับแนะนำว่าต้องรีบเก็บเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีมาอีกแล้วนะครับ จับคู่กับคันที่เป็นตำนานนะครับเบอร์เกล่เชอร์รี่วูดนะครับตัวนี้นี่เป็นตำนานมากเลยนะครับ ก็ โมเดลแรกนะครับสิบปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังพัฒนาต่อเนื่องมาจนถึง gen ใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ blank เป็นกราไฟต์น้ำหนักเบานะครับ นี่เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับด้ามก๊อกแท้นะครับจากเบอร์เกล่นะครับ blank ก็จะเป็นสีแดงนะครับสีเชอร์รี่นะครับตามชื่อเลยนะครับเชอร์รี่วูดนะครับตัวนี้เป็นตัว เอช ดี แล้วด้วยนะครับนะไกด์เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับไกด์บางนะครับนะเน้นใช้งานน้ำหนักเบานะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มมากนะครับก็ใครซื้อคันอย่างเดียวนะครับย้อนกลับไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะครับผมทำเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้ตามสัญญาเราจะมาจัดเป็นเซตให้นะครับกับชุดแดงเดือดนะครับจากค่ายเบอร์เกล่นะครับเรียกร้องกันมาเยอะครับ ชุดนี้ ตีเหยื่อปลอมก็ได้ครับตกสปิวก็มันครับน่าเรียกว่าครบเลยชุดเดียวจบๆนะครับตกปลาหมึกก็ได้นะครับมา พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจัดราคาเลยดีกว่านะครับซื้อคันอย่างเดียวนะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับสำหรับคันหกฟุตหกนะครับบวกรอกแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับชุดนี้บวกค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท เอางี้ ไหนๆมันจะครบชุดแล้วนะครับเดี๋ยวผม แถมสาย พี อี ให้นะครับคิดไปชุด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทพอนะครับสำหรับชุดหกฟุตหก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่าแต่ถ้าใครที่คิดว่าผมอยากได้ชุดใหญ่เลยครับอยากตีไกลๆเอาคันเจ็ดฟุตสองท่อนนะครับเพิ่มหนึ่งร้อยนะครับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคู่กับรอกเบอร์ สองพัน นะครับกำลังสวยเลยนะครับเบามือนะครับถือตกสปิวหล่อๆได้เลยนะครับใครที่มีงาน ปลานิลบุฟเฟ่นะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับโหดมากนะครับหรือว่าใครที่ออกแนวแบบกระพงบุฟเฟ่นะครับหรือว่าถือเข้าบ่อต้องการความเท่นะครับจัดชุดนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับชุดเจ็ดฟุตนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับนะ น้ำหนักเบาครับ น้ำหนักเบามากแล้วก็รอกเป็นสีแดงด้านนะครับน่าโหดมากตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นแขนระบบเกลียวหกลูกปืนนะครับ มาพร้อมน็อปแต่ง นะครับ มีประกันซ่อมฟรีจากบริษัท วี แบส ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะครับ ที่เขาสั่งผลิตตัวไอรอนนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ แนะนำว่าให้เก็บนะครับ สีมันโดนมาก สีมันเจ็บจริงๆนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมคงต้องไปแล้ว นะครับ ก็วันนี้มารีวิวไวๆนะครับ กับเจ้าชุดเบอร์เกล่เชอรี่วูดนะครับ ชุดหกฟุตหกนะครับ คู่รอกไอรอนแถมฟรีสาย พี อี นะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนชุด เจ็ด ฟุตนะครับ พร้อมรอกไอรอนเบอร์ สองพัน เหมือนกันนะครับ แถมฟรีสาย พี อี เหมือนกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นะครับ ใครช้าหมดอดตามเคยนะครับ แนะนำว่าต้องรีบเลยนะครับ โอเค ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ ผมฝากลิงก์ Facebook ลิงก์ ไลน์ เอาไว้ให้ด้านล่าง นะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ ช้าหมดอดแน่นอนนะครับผม สวยจริงๆ สวยมากนะครับ ชุดนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ